ครับก็ผมภาณุมาสมาเจริญนะครับผมก็จบจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับแล้วก็สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับปัจจุบันเป็นหัวหน้าศูนย์ ซอค ครับผมที่บริษัท พี ที Digital Solution จำกัดนะครับผมก็เป็นเรื่องของการที่ว่าเราดูแล ไอ ที Security กับบริษัทในเครือนะครับผมจริงๆก็ค่อนข้างค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าคือเราเหมือนกับบริษัทที่ทางปตทกรุ๊ปอะสร้างขึ้นมาเพื่อดู ไอ ที ให้กับเขานะครับก็นั้นเนี่ย requirement ของลูกค้าเนี่ยเนื่องจากเป็นมาตรฐานของของปตทเนาะค่อนค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมเราก็ต้องบริหารจัดการ manage ทีมเราเนี่ยให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับผมเวลามีใครมาแฮ็กของกลุ่มปตทเนี่ยเราต้องจับให้ได้และป้องกันให้ได้นะครับผมประมาณนี้ซึ่งงานผมก็รวมตั้งแต่เอ่อเรื่องของการที่ว่าดูแลน้องๆด้วยมีน้องๆในทีมมาที่สิบคน นะครับก็ทำเรื่องของ rule เรื่องของ operation เนาะว่าถ้าเจอเคสต้องทำยังไงต้องเคสไหนต้องแจ้งเตือนลูกค้าบ้างหรือว่าต้องมีกระบวนการในการรับมือในเคสนั้นยังไงเป็นต้นนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าจะแฮ็กปตทก็ต้องผ่านผมก่อนอะไรเหมือนกับตำรวจก็ได้ตำรวจไอทีแล้วกันคือปกติถ้าเกิดเราไปรบเนี่ยก็มีทหารที่เขาถือปืนยิงหรือว่าต้องแบบถ้าเกิดมีใครไปก่อคดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปหาหลักฐานหรือไปป้องกันไม่ให้เขาไม่ให้เขาก่อคดีถูกไหมครับของ Cyber Security เหมือนกันก็คือว่าเราต้อง ยับยั้งหรือป้องกันไม่ให้เขามาโจมตีเราผ่านทางไซเบอร์ได้ นะครับผมเช่นถ้าเกิดว่ามีนาย เอ มาแฮกมาแฮกเรามาพยายามเจาะระบบเราเงี้ยเราก็ต้องป้องกันให้ได้หรือว่าจับให้ได้ว่าเขามาทางไหนต้องตามรอยหาหลักฐานได้อะไรเงี้ยแล้วก็จนถึงการไปสั่งฟ้องเขาเลยนะครับผมก็ต้องเอาหลักฐานที่เราหามามารวบรวมมาเนี่ยก็ไปแจ้งไปแจ้งความเป็นต้นนะครับผมคล้ายๆตำรวจไอทีก็ได้เนาะเป็นตำรวจที่ดูแลเรื่องของไอทีมีใครทำผิดกฎมามาโจมตีเราเราก็ต้องจับให้ได้สนุกนะสนุกนะตอนมีเคสเข้ามาผมทำสองวันสองคืนได้อะคือตื่นนอนแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นมาทำงานต่ออะไรเงี้ยแบบโอ้โหแล้วก็แบบเหมือนลืมเวลาเลยเปิดวาร์ปได้เปิดวาร์ปได้จริงๆทุกเคสนะตอนที่ผมมาเป็นหัวหน้าทีมใหม่ๆอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมหลับไปวันหนึ่งแล้วตื่นมาบริษัทในเครือโดนแฮ็กหมดเลย แล้วแบบผลกระทบคือขายของไม่ได้บริษัทล่มหน้าเว็บโดนแฮ็กอย่างเงี้ยเฮ้ยเรารับผิดชอบไหวไหมวะ ของบริษัทโหมันราคาเป็นหลักพันล้านอะไรเงี้ยคือแบบเอาเอาแล้วไงอะไรเงี้ยมันนอนไม่หลับเลยตอนแรกคือใหม่ๆจนกว่าเราจะแบบเฮ้ยเราจะเริ่มมั่นใจว่าเราทำงานของเราปกป้อง prepare ทุกอย่างไว้ได้ดีแล้วอะไรเงี้ยถึงจะเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มชินได้ตอนนั้นคือแบบเครียดมากนะตอนแรกเครียดมาก ตอนเด็กตอนเด็กชอบเล่นเกมนะเล่นเกมตั้งแต่ตอนเออมัธยมแล้วนะครับผมหรือว่าตอนประถมปลายๆเนี่ยนะครับก็พ่อก็มีมีคอมมาเล่นเนาะก็เล่นเกมตลอดเลยก็เลยพอชอบคอมชอบเล่นเกมเนี่ยก็เลยมองว่าเฮ้ยเราทำงานไอทีเราน่าจะสะดวก นะครับก็เลยตอนปวชผมก็เรียนเลือกเรียนคอมธุรกิจเนาะตอนเรียนก็เรียนได้ดีครับได้เกรดดีเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราถนัดด้วยตอนจบปวชก็เน้นไอทีมาเลยนะครับเพราะว่าเราคงตั้งใจแล้วว่าจะไปต่อที่ไอทีเนาะก็เลยมองว่ามีสองมหาลัยซึ่งผมว่าไอทีอ่ะมันเรียนที่ไหนก็ก็ได้ก็ดีมันอยู่ที่เรื่องของเอ่อ environment ด้วยนะครับว่ามีอุปกรณ์มีอะไรให้เราซ้อมให้เราเล่นหรือเปล่าเนาะตอนนั้นก็มองว่าโอเคงั้นมาศรีปทุมก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนเหมือนกันเนาะเราก็เลยมองว่าโอเคเราก็มาศรีปทุมที่นี่นะครับผมก็เรียนตอนเลิกเรียนก็เรียนเอ่อยังไม่ได้มองว่าตัวเองจะเป็นเหมือนกับว่า เออโปรแกรมเมอร์หรือเปล่าแล้วก็เลยมองเป็นมองเป็นเรื่องของการทำ ไอ ที ทั่วไปดีกว่าก็เลยมองเป็นสาขา ไอ ซี ที ครับตอนแรกคือเราเน้นด้าน network ที่เรามองนะ ไอ ซี ที ก็อาจจะเออเห็นมีมีวิชาหลักที่เป็น network เยอะหน่อยก็เลยมาที่นี่นะครับผมแล้วก็เรียน coding เรียน ไอ ที พื้นฐานวิชาอื่นๆด้วยแต่อาจจะไม่ลงลึกมากเหมือนกันก็เรียนทั่วไปเออก็ดีนะครับผมก็ได้วิชาความรู้ทั่วๆไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ แข่งหลายด้านเนาะก็ตอนตอนตอนที่เรียนก็มีอาจารย์ก็เชิญไปแข่งก็ไปแข่งหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น Microsoft Office อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีแข่งเรื่องของเขียนเว็บไซต์ก็มีเหมือนกันนะครับผมก็ได้ใช้หลายๆวิชานะแล้วก็มีแข่งสตาร์ทอัพด้วยสตาร์ทอัพก็แข่งประมาณสามโครงการได้ครับมีเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยีมี Microsoft Meeting Cup แล้วก็มีเรื่องของเอ่อคงเป็นของธนาคารออมสินนะครับผม จากร้อยสู่เงินล้านมาน่าใช่นะครับผมก็มีแข่งประมาณสามโครงการของสตาร์ทอัพได้จริงๆมีอาจารย์ที่ปรึกษาช่วยเพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะส่งแข่งได้ต้องมีต้องผ่านอาจารย์นะเรื่องของแข่งเว็บไซต์ก็อาจารย์พิพัฒน์เนาะ ถ้าเกิดแข่งคอมธุรกิจก็จะเป็นอาจารย์บอลนะครับ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแข่งสตาร์ทอัพก็ มีอาจารย์ชัชวานก็เป็นเป็นผู้ช่วยเหมือนกันนะครับผมทำทำสตาร์ทอัพเรื่องของการที่หาอุปกรณ์มาป้องกันในป่าเนาะมาจับในป่านะครับผมก็เลยไปดีลกับกรมป่าไม้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้รู้จักพี่ที่กรมป่าไม้ด้วยก็ช่วยกันทำโครงการ เเขาจะมีหัวข้อ fix มาแล้วครับว่าแข่งเรื่องอะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอ่อหาสิ่งที่เราสนใจ ผมว่ามันมันมันค่อนข้างผสมกันนะครับก็ต้องหัวข้อที่เขามา fix มาด้วยแล้วก็ตามโจทย์เนาะแล้วก็ที่เราเราสนใจอยากจะทำด้วย หัวข้อ เออจริงๆตอนเรียน ไอ ซี ที ครับก็ยังไม่ได้มองว่าต้องทำงานใน Security เนาะคือตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีสาขาเปิด แล้วก็วิชาที่เราเรียนก็มีแค่ตัวสองตัวเอง อ่าเราก็มองว่าขอเป็นงาน ไอ ที อ่ะไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์อ่า infra ด้วยเซิร์ฟเวอร์เนาะหรือว่าเรื่อง network หรือว่าเรื่อง Security อ่ะก็ได้หมดตอนสหกิจกับบริษัท เอ็ม เอฟ อี ซี จำกัดมหาชนเนาะหรือว่า เอ็ม เอฟ อี ซี นะครับเขาก็ให้ผมไปทำเป็นไปฝึกงานของสาขา InfoSec ของเขาเนาะเป็นทีม InfoSec ทีม Security ของเขาเลยนะครับผมก็ตอนนั้นเลยเริ่มรู้จัก Security ขึ้นมาแล้วก็เริ่มทำ Security มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับด้วยความที่ว่าเป็นศาสตร์ใหม่นะคือได้ก็คือหมายถึงว่าพื้นฐานที่ผมบอกถ้าเกิดว่าทำ Security เนี่ยมันมันต้องใช้หลายๆอย่างเลย Coding ด้วย Network Infra Server ต่างๆเนี่ยใช้หมดนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นเท่าไหร่นะก็แค่เข้าใจ concept อย่างน้อยต้องเข้าใจ concept เนาะ แต่คราวนี้เนี่ยพอสหกิจเนี่ย เออเราที่ที่มหาลัยผมตอนนั้นไม่ได้มีสอนไซเบอร์เนาะแปลว่าไซเบอร์เราต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมเองถ้าเรื่องของไซเบอร์โดยเฉพาะเลยนะครับผมก็ไซเบอร์ที่เราเรียนเนี่ยมีแค่ทฤษฎีตอนนั้นที่ผมเรียนอะตอนนี้อาจจะเรียนเยอะกว่านี้แล้วตอนนั้นคือ Security อาจจะไม่บูมเท่าไหร่ตอนนี้เริ่มบูมมากก็ที่เราเรียนมีแค่สองตัวเองเรื่องของทฤษฎี ซี ไอ เอ เนาะก็คือต้องเรียนของเอ่อ ไอ ที Security พื้นฐานมาก่อนว่า ซี ไอ เอ คือ Credential อะไรเงี้ยครับผมก็ต้องรู้ว่ามันมันจะจับป้องกันแฮกเกอร์ยังไงบ้างเป็นต้นนะครับความรู้ที่ได้ก็ไปประยุกต์ใช้ได้ต่อยอดได้นะครับผมกับสาขาที่เราเรียนได้ครับ อ่าถ้าสาขา ไอ ซี ที เนี่ยผมว่าเราค่อนข้างเรียน network เป็นหลักเน้น network เป็นหลักนะครับผมแต่ว่าความรู้จากวิชาอื่นๆอ่ะก็เรียนเหมือนกันคือตอนตอนแรกผมเรียนผมนึกว่าผมเป็นเป็ดเนาะก็คือเรียนเรียนทุกทุกหลายหลายแขนงเยอะมากนะครับผมก็แต่ว่าอาจจะไม่ลงลึกขนาดขนาดนั้นแต่ลงลึกก็คือเรื่องของ network เป็นหลัก ผมว่ามันเหมือนทหารแหละนะครับมันก็ต้องมีหน่วยข่าวกรองก็ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแปลว่าเราก็ต้องใส่ใจ เรื่องของข่าว เพราะว่าอย่างเช่นสมมติว่าเอ่อ ถ้ามีคนก่อการร้ายจะมาโจมตีเราอ่ะตำรวจต้องรู้ก่อนเนาะว่ามีมีมีผู้ก่อการร้ายเข้าประเทศมาแล้วอะไรเงี้ยเหมือนกันเราก็ต้องอ่านข่าวบ่อยๆอ่านข่าวไซเบอร์บ่อยๆแล้วดูว่าถ้าเกิดว่าที่อื่นมีช่องโหว่หรือโดนแฮ็กเนี่ยโดนแฮ็กเพราะอะไรอ่าพอเราอ่านข่าวปุ๊บเราก็ต้องมาดูแล้วแหละว่าบริษัทเราจะจะโดนไหมหรือว่าทีมเราจะโดนไหมหรือว่ามันทำยังไงเนาะไปแฮ็กเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยช่องทางไหนช่องโหว่ไหนเป็นต้นนะครับก็ผมว่ามันเรื่องของข่าวสารเนาะต้องรู้ต้องมีวิชาหลายๆอย่างไม่ว่าจะ System Network ต้องเข้าใจ coding ด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องอ่านเรื่องของการที่ว่า คือพอเรียน ไอ ซี ที มาเลยตอบโจทย์พอดีเนาะก็เช่นเหมือนของการที่ว่าถ้าเป็น coding ต้องรู้ว่าโปรแกรมแฮกเกอร์เขาไปแก้ไขหรือว่ามี command หรือว่ามีอะไรที่มันอันตรายหรือเปล่านะที่มันจะส่งผลต่อระบบได้เป็นต้นแล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องของ infra เช่นถ้าเกิดว่าเขาไปเจาะ เอ ดี หมายถึงว่าไปเจาะเซิร์ฟเวอร์เราอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยโดนเจาะได้ยังไงช่องทางไหนคือต้องเข้าใจ infra ก่อนถ้าเกิดไม่เข้าใจเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเจาะยังไง network ก็เหมือนกันก็ต้องรู้ว่า network มีอะไรบ้างมี port ไหนมีความเสี่ยงบ้างถ้าเขาเขาเจาะ network มาหรือว่าที่เกิดเขาตั้งค่าอย่างเงี้ยไม่ไม่ secure เนาะไม่ปลอดภัยเราก็ต้องบอกเขาว่าเนี่ยมันต้องตั้งค่าให้ secure เป็นต้นนะครับผมก็ต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ ไอ ที แหละมันใช้หลายหลายด้านหลายด้านครับ ตอนเรียนเนี่ยค่อนข้างกลมเกลียวนะเพราะว่าเพื่อนใน sec ก็ไม่ได้มีเยอะมากตอนนั้นก็ประมาณมากกว่าห้าสิบคนได้นะครับผมแต่ว่ามันก็แบ่งออกเป็นแค่ sec สอง sec อย่างเงี้ยครับส่วนมากเราก็เรียนเป็นกลุ่มรวมๆกันเนาะซึ่งอาจารย์ก็ใจดีทุกคนนะครับก็มีติดตามงานตลอดนะครับผมแล้วเราก็ค่อนข้างเข้าถึงง่ายกับอาจารย์เนาะอาจารย์ค่อนข้าง friendly มากนะครับมีอะไรก็ปรึกษาอาจารย์ได้จริงๆก็สนิททุกคนเลยนะครับน่าจะรู้จักทุกคนแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเออสนิทใครพิเศษขนาดนี้ดีกว่าผมว่าได้ได้หมดคุยได้หมดนะครับครับผม จริงๆผมว่าเทรนไซเบอร์ยังต่อเนื่องเนาะต่อให้มี เอ ไอ มาแล้วเนี่ยมันก็มา replace หน่วยหน่วยงานทีมไซเบอร์ไม่ได้ อาจจะเป็น แอล หนึ่ง ได้อาจจะมาอาจจะมาแทนน้องๆที่มาเหมือนว่า แอล หนึ่ง คือหมายถึงว่าเรามองเวลาเราทำ ซอหรือทำ automation ที่เป็น เอ ไอ อ่ะมันก็มันมันคือการที่ว่าเราอ่ะเอากระบวนการของคนเนี่ยแยกออกมาเป็นชิ้นส่วน เช่นปกติเราเราทำอะไรบ้างเราดูแลไซเบอร์ต้องทำหนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดแปดอย่างเงี้ยก็ต้องแยกเป็นส่วนให้ได้เนาะแล้วก็มาทำ automate ถ้าเกิดว่าเราทำเราสอนให้ เอ ไอ มันทำงานได้อะก็เหมือนกันคือมันสอนคนคือต้องสอนให้คนทั่วๆไปทำงานได้ก่อน ถ้าเกิดว่าวันดีปุ๊บมีน้องจบใหม่มาเข้ามาทีมผมแล้วน้องๆทำงานตามคู่มือที่ผมบอกได้ เอ ไอ ก็ทำได้ ซึ่ง เอ ไอ ทำให้ทำให้ดีกว่าด้วยเพราะมันไม่มีไม่เคยพลาดเนาะมันไม่มี human error นะแล้วมันก็คิดเร็วประมวลผลได้เร็ว แล้วก็ทำงานได้ไวมัน เอ พี ไอ คุยกันจบแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าอยากทำ ไอ ที Security อ่ะผมว่าทำได้ แต่ว่าน่าจะต้องก็ต้องศึกษาศึกษาค่อนข้างเยอะนะครับในทำในสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ ต้องทำให้ได้มากกว่ากระบวนการหรือคู่มือหนึ่งสามสี่ที่เราตั้งใจแล้วต้องรู้ว่ามันคืออะไรต้องเข้าใจมันด้วย logic ของเราครับเพราะว่าเพราะว่าไซเบอร์เนี่ยมันโจมตีทุกวันเนาะทุกวินาทีเลยหนึ่งวินาทีก็มีการโจมตีเป็นเป็นล้านล้านครั้งแล้วถ้าเกิดเราเข้าเว็บไซต์ไปดูนะครับผมซึ่งสมมุติว่ามีคนมาพยายามพยายามสแกนพอร์ตเราแปลว่าแปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องต้องมีคนมานั่งเฝ้านะมีใครมามาพยายามสอดแนมเราบ้าง พอเราเจอปุ๊บเราก็เอา ไอ พี ไปเช็ค ไปเช็คดูมันเสียเวลาคือต้องเอา ไอ พี แต่ละ ไอ พี ไปเช็ค ซึ่งวันหนึ่งมันสแกนเป็นล้านครั้งเลยคนทำไม่ไหวหรอกอ่าถ้าเกิดเรามี เอ ไอ เอ ไอ มันทำให้เอา ไอ พี ไปเช็คปุ๊บแล้วก็บล็อกทันทีด้วยถ้าเกิดว่าเราบล็อกตั้งแต่การสแกนพอร์ตเขาก็จะเจาะเข้ามาหรือเชื่อมต่อเข้ามาไม่ได้ อันนี้คือตัวอย่างของการเอา เอ ไอ มาช่วยเนาะซึ่ง เอ ไอ เข้ามาแน่นอนมีผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วกระบวนการของทางของทางไซเบอร์มันก็มีกระบวนการหลาย ๆ อย่างต้องทำอาจจะถ้าเกิดเป็นการเจาะระบบก็ต้องมี หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าเนาะก็ต้องเช็คก่อนว่าเอ้ยช่องโหว่เปิดไหมอ่าก็เหมือนเป็นสคริปต์อะ run ไว้อ่า เอ ไอ จะทำให้พวกนี้หมดเลย ผมมองว่าอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่าทีมทีมงานเราอะไม่พัฒนา เอ ไอ มันก็เข้ามาแทนที่ได้คือเมื่อก่อนเราต้องใช้ทีมงาน SOC สิบคนที่เป็น แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง คือเป็นเหมือนกับว่า ยี่สิบคูณเจ็ด เป็นด่านแรกเป็นน้องๆที่เข้ามาทำงานเป็นด่านแรกเป็นเลเวลแรกนะครับ เรามองว่า เอ ไอ ทำงานแทนได้ เพราะว่าเราเขียนกระบวนการได้เนี่ยมันก็มาตอบโจทย์ แอล หนึ่ง แหละ แอล หนึ่ง ก็ต้องพัฒนาเป็น แอล สอง ให้ได้ ให้หลุดให้หลุดจาก เอ ไอ ทำงานอย่างเงี้ยมันถึงจะมีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงนี่คือ blue team นะ blue team คือสายป้องกันก็คือว่าเอาเอา เอ ไอ มาช่วยในการที่บอกเมื่อกี้เอา ไอ พี มาเช็คอ่าแทนคนทำได้หมดเลย คราวนี้ก็เป็น red team อ่ะ red team ก็เหมือนกันก็เหมือนเป็น list รายการไปเลยว่าปกติจะแฮ็กเว็บไซต์เว็บไซต์นึงอ่ะมันต้องทำอะไรบ้างเนาะเดี๋ยว เอ ไอ ทำงานให้ หรือว่าแม้แต่การทำสคริปต์ขึ้นมาเพื่อเจาะเว็บไซต์อ่ะยังทำได้เลย เอ ไอ มันเก่ง coding ซะด้วยเออแบบโอ้โหผมว่าตอนนี้ก็มีนะครับ คือมันเหมือนกับว่ามี เอ ไอ tool ขึ้นมา run pen test อย่างเงี้ยอืมคือปกติถ้าเกิดคนเราเจาะมันก็ต้องคิดหนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า เอ ไอ เนี่ยมันมาแทนเนี่ยโหมันมันทำทุกอย่างที่มันมองว่ามันต้องทำใช่ รวมถึงว่ามันก็หาข้อมูลจากในเน็ตได้ด้วยอีกว่าปกติเราเว็บไซต์ช่องโหว่อะไรที่นิยมนะ OWASP Top สิบอะไรเงี้ยแล้วก็มาลองเจาะดูผมว่าอันตรายครับ